อันนี้คือฟักทองนะคะ ที่เราเอาไปอบไว้ ประมาณ 40 นาทีนะคะ มันก็จะสุกประมาณ 30% นี่แหละค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ปล่อยไว้ให้มันเย็นสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาผสมส่วนผสมลงไปนะคะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีกะทิ เราไม่มีใบเตย เราก็เลยจะใช้เป็นกลิ่นวานิลาแทน ให้มันแบบไม่เป็นกลิ่นคาวไข่นะคะ แล้วก็มีเกลือ เราใส่น้ำตาล มันเป็นน้ำตาลปี๊บแบบนี้นะเพื่อนๆ เราใส่ไปหนึ่งก้อน แล้วก็อันนี้มันคือกะทิ กะทิที่ต่างประเทศเนี่ย มันจะเป็นไม่เหมือนบ้านเรานะเพื่อนๆ มันจะจับตัวเป็นแบบนี้ คือจะต้องเอาไปตั้งไฟ แล้วก็ให้กะทิมันละลาย แล้วก็น้ำตาลละลายแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาใส่ไข่ เราใส่เกลือไปนิดนึง แล้วเราก็จะเอาไปตั้งให้มันส่วนผสมในหม้อนี้ละลาย แล้วก็ค่อยเอาไข่มาตอกผสมกันนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะเอากะทินะคะ มาตั้งเพื่อที่จะให้มันละลายนะคะ กับน้ำตาลปี๊บ แล้วก็เราจะพักไว้ให้เย็น แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำฟักทองที่เราอบไว้นะคะ ประมาณ 40 นาที เอาออกมาพักไว้ให้เย็นเหมือนกัน แล้วก็หลังจากฟักทองเย็น แล้วก็กะทิเย็น แล้วก็จะผสมส่วนผสม แล้วก็เทลงฟักทอง แล้วก็เอามาขึ้นนึ่งนะคะ อันนี้คือกะทิกับน้ำตาลปี๊บนะคะ ที่เราเอาตั้งไว้แล้วก็คนให้มันละลายกับความร้อนนะคะ มากินสังขยาฟักทอง ข้อยกินก๋วยเตี๋ยวไว้แล้วเมื่อกี้นี่ บัดทีนี้ก็เลยสิกินของหวานต่อ สังขยาฟักทองเฮ็ดเมื่อวานนี่ เคิ่งหนึ่งข้อยแบ่งกินแล้ว แล้วก็เหลืออีกเคิ่งหนึ่ง รสชาติโอเคอยู่นะคะ แล้วก็รสชาติของฟักทองก็โอเค หวาน หวานอันละกา หวานฟักทองละกาอันมันไข่อะนะพี่น้อง มาซิมเบิ่ง แซ่บ หั่นให้พี่น้องเบิ่ง มาอยู่ต่างประเทศถ้าอยากกินหยังถ้าบ่เฮ็ดเองเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้กิน คันอยากกินอิหยังซี้ เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเบิ่งใน YouTube เบิ่งวิธีเฮ็ดแล้วก็เอามาลองเฮ็ดดัดแปลงเบิ่ง บางครั้งเฮ็ดรอบแรกมันอาจสิบ่เป็นนะ แต่ว่าเราก็พยายามปรับสูตรไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวมันก็เป็นเอง ครั้งแรกที่ข้อยเฮ็ดฟักทองอันสังขยาแม่นบ่ ไอ้ตัวไข่นี่บ่สุกจ้อย ได้เอาถิ่ม แล้วก็ฟักทองก็บ่สุก ยังเฮ็ดบ่ถูกวิธีนะ บัดทีนี้พอเฮ็ดถูกวิธีแล้ว ก็เลยกลายเป็นว่า โอเค ลงตัวแล้ว แล้วก็อยู่ต่างประเทศนี่ฟักทองมันสิมีหลายแบบเด้พี่น้อง มันสิเป็นแบบพัมกินบ่ หรือสิเป็นสควอช อิหยังอีก อันขึ้นต้นด้วยสควอช แล้วก็อิหยังอีก ชื่อนำก้นอีกหลายอย่าง สี่ห้าอย่างจั่งซี้ บัดนี้อันนี้นะ ซื้อถูกพอดี ถูกแบบว่า บักอึที่ต้องการที่สิเอามาเฮ็ดอันของหวานนะ แต่ว่าห่าลางเทื่อนะ ยามซื้อจั่งซี้แม่นบ่ เฮาบ่ฮู้แม่นบ่ เฮาซื้อเสี่ยงดวง เฮาบ่รู้ว่ามันเป็นพัมกินหรือเป็นสควอชพัมกิน หรือสิเป็นอิหยังจั่งซี้นะ เฮาก็บ่รู้ มันสิสายพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าสิแตกต่าง บางอันน่ะ เนื้อข้างในมันสิเป็นสีขาว มันสิคือบักฟักบักอิหยังไปจั่งซั้น มันสิบ่แม่นบักอึ แต่ว่าอันนี้น่ะบักอึอันละ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง กินอีกสักหนึ่งคำ ก็สิขอตัวไปแล้ว ยั่วๆ ใหญ่ๆ ขอตัวลาไปก่อนจ้าพี่น้อง ไปกินบักอึให้มันเบิดหน่วย กินหลังไมค์มันแซ่บกว่ากินหน้าไมค์เนาะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณนะคะที่ดูวิดีโอจนจบนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า